สำหรับเกม My Neighbor Alice นะครับ เป็นเกมที่ ช่วงนี้เปิด pre alpha ให้เล่นอยู่นะครับ ไม่ได้เล่นจริง เข้าเกมมาปุ๊บเนี่ย เราต้องล็อกอินผ่าน Vault นะครับ Chromia Wallet นะครับ หรือ Vault Chromia Vault ก็ ล็อกอินตรงนี้ก่อนแล้วก็ถึงจะเข้ามาได้ นี่ผมเคยล็อกอินเข้าไปละอ่ะเข้าไปดูกันเลยนะครับ วันนี้เก่งการรีวิวจะพาทัวร์เกม Alice กัน เกมนี้เขาบอกว่ามีภาพน่ารักน่ารักอยู่อ่า เราเข้ามาทับใครเนี่ย คาเก็กเป็นใครไม่รู้ เข้ามาก็จะเจอคนนี้นะครับ คนนี้เป็นคนที่นอนอยู่ในเรือกับอลิสกับหมี ชื่อว่าโจเซ่เขาเป็นนักเดินเรือครับ เป็นชาวประมงเขาบอกว่าเนี่ย ในแต่ละโซนมีอะไรบ้างเนี่ย Nature Race เนี่ยครับ นี่คือโซนที่เพิ่งขายไปเปิด staking เพื่อขายดิน ไอ้ที่ดินไปนะครับ ที่ดินหนึ่งผืนก็จะมีค่าเท่ากับ โซนนี้จะมีค่าเท่ากับยี่สิบอลิสแต่โซนนี้มีค่าเท่ากับห้าสิบอลิส ตรงนี้ยังไม่มีขาย เรามาตอนไหนเนี่ย นี่นะครับ จะมีหมายเลขโฉนดที่ดินอยู่ ซึ่งก็จะเป็น blockchain นะครับ เกมนี้เล่นใน blockchain เล่นผ่าน Steam แต่ว่า อาจะมี เอ็น เอฟ ที นะครับ ให้ซื้อขายกันในเกมแล้วก็ ใช้ระบบ blockchain นะครับ ในตัวเกมก็จะมี ใช้ โทเค็นของ Alice นะครับ ชื่อว่า Alice เลย Alice Coin ก็หาซื้อได้ ทั่วไป สำหรับคนที่ยังไม่มีความรู้ก็เกี่ยวกับ blockchain ก็ไปศึกษามาก่อนนะครับ นี่เจอแล้วเราเจออลิสแล้วอลิสนี่แต่งหน้าหนามาก ดูบวมๆเลย แฮงเล่าหรือเปล่าเนี่ย สวัสดี ฉันชื่ออลิส อ่า เจอคนอื่นหรือยัง โอเค เดี๋ยวจะไปเจอ นะครับ เกมก็เปิดให้วิ่งอยู่แค่นี้ครับ ไม่มีอะไร แต่ว่าสวยครับสวย นี่ มี สแกโครด้วย คุยได้ไหม ไม่ได้ หุ่นไล่กา ก็เดินเดินมา เจอสาว หูหน้าแดงเลย เขินเราแล้วสิ ว่าไงจ๊ะ เหมาะเหมาะเหมาะ ชื่ออะไรเนี่ย แฮวอน สาวเกาหลีครับ สาวเกาหลีผู้เลี้ยงผึ้ง กลัวผึ้งไหม ไม่กลัว ไปก่อน เฮ้ย วิธีการเล่นก็เหมือนกับเกมทั่วๆไปครับอ่ะเจอกบไปมาคุยกับกบหน่อย กบหรือเขียดวะเนี่ย ลุยส์แม็กลองเล็ก <laughs> ดูชื่อมัน ก็เหมือนกับเกม บุคคลที่สามเอ้ยเกมเกมทั่วไปครับเกม อาร์ พี จี ทั่วไป ที่ใช้เมาส์บังคับทิศทางแล้วก็ลูกศร เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ใช้เมาส์บังคับมุมมองอ่าเจอพี่หมีละพี่หมีมาทำอะไรตรงนี้ เจอ butterfly ไหม อ่า ก็คงยังทำอะไรไม่ได้เยอะครับในตัวไอ้ เอ็น พี ซี พวกนี้ อ้าว นี่อะไร ประภาคาร เปิดได้ไหมยังไม่ได้ไม่มีตัวอะไรขึ้นมา ว้าวทุกคนดูวิวซะก่อนนี่ตั้งแต่ภูเขารูปเห็ด ครับไอ้อ่าว อ่าวนะครับ สวยงามมาก สำหรับคนที่ อยากจะรู้วิธีเล่นจริงๆนะครับต้องรอคอยติดตามก่อน เดี๋ยวถ้ามีเกมเขาโผล่มาให้เล่นจริงเนี่ยเดี๋ยวจะมาสอนแบบละเอียดยิบเลย ไม่มีอะไรละ เห็นมีร้านอะไร ร้านกาแฟด้วย อ่ะถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปยังไง แชะอ่า โอเคมีส่วนไหนบ้างที่เราไม่ไป คนนี้เป็น ชื่อว่า อีวานอีวานนะครับเป็นพ่อค้านะครับ เขาก็มีถามหาเงินนะครับเป็นพ่อค้า นี่เขาบอกว่าเขาซื้อขายได้ทุกอย่างคนนี้ โม้มาก นี่ถ้าฉันโอนเงินไปอาจจะเราไม่สำเร็จนี่ฉันจะเสียค่าแก๊สฟรีไหม เขาไม่รู้หรอกครับว่าค่าแก๊สฟรีโดนฟันยังไง ไม่เจอไม่จบไม่เจ็บนี่ครับมีคนวิ่งไปวิ่งมาเต็มเกมเลย ใครที่ติดอกติดใจเกมฟาร์มวิวในอดีตนะครับก็จะ รู้สึกสนุกสนานกับเกมนี้แน่นอน ว้าวตัวนี้สวยมากเลย ถ่ายรูปเล่นอีก แชป Capture โอเค อ่ะ พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ